สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการคลินิกชีวรักษ์นะครับวันนี้เราเปิดรายการมาด้วย วี ที อาร์ นะครับเป็นเรื่องราวประวัติความเป็นมาของคลินิกหัวเฉียวไทยจีนแพทย์แผนไทยนะครับซึ่งเราก็ได้เรียนเชิญคุณหมอนะครับมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ ศาสตร์ที่เราพูดคุยกันนะครับก็มีทั้งรมยาการนวดการฝังเข็มที่ผ่านมาเราคุยก็ค่อนข้างจะครอบคลุมแล้วนะครับมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ การจ่ายยานั่นเองนะครับซึ่งยาที่จ่ายไปก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาสมุนไพรจีนที่ใช้กันนะฮะ
ใช่ค่ะนะคะ สวัสดีด้วยนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ
<laughs> วันนี้วันดีมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้รับรู้เรื่องราวของสมุนไพรหรือว่ายาจีนกันนะคะ
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเราอาจจะเคยได้ยินแต่สมุนไพรไทย แต่ถ้าพูดถึงขึ้นชื่อว่ายาจีนแล้วเนี่ยหลายๆคนได้ฟังแล้วค่อนข้างจะมั่นใจในตำรับของความเป็นยาจีน เพราะว่าตำรับยาจีนเนี่ยค่อนข้างมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนะคะ ผ่านการเวลาผ่านการค้นคว้า แล้วก็เรียกว่าเป็นการสืบทอดด้วยภูมิปัญญาของคนโบราณจากรุ่นสู่รุ่นดังนั้น จึงค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ในสูตรของยาจีนต่างๆนะคะ
ใช่แล้วนะครับซึ่งว่ากันว่านะครับที่คลินิกหัวเฉียวไทยจีนแพทย์แผนไทยนะครับก็เป็นศูนย์รวมของตำรับยาที่มาจากประเทศจีนครบถ้วนเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งห้องปรุงยานะครับแล้วก็มีห้องที่จัดเก็บยาด้วยถ้าใครได้ติดตามรายการของเราเมื่อตอนช่วงต้นปีน่าจะเห็นเพราะเราบุกไปถึงที่
อืม อืม
คลินิกหัวเฉียวไทยจีนเลยนะครับแล้วก็วันนี้เราก็เรียนเชิญนะครับเภสัชกรมาร่วมพูดคุยกับเรานะฮะเดี๋ยวไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับเภสัชกรฤทธิ์เจตรินแก้วกานะครับเภสัชกรจากคลินิกหัวเฉียวไทยจีนแพทย์แผนไทยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะก็ขออนุญาตเรียกคุณหมอไปเลยก็แล้วกันนะคะ
ครับผม
ครับ
นะคะวันโหแสดงว่าที่นี่นะเขาต้องคัดสรรแต่ไม่ใช่เฉพาะคนที่เชี่ยวชาญในแต่ละด้านของศาสตร์ทางเลือกครบวงจรในเรื่องของแพทย์ทางเลือกไทยกับจีนนะคะนางเลือกแบบว่าคุณหมอหน้าตาดีนะคะแต่ละคนที่มานี่ไม่ธรรมดานะ
อืม ครับ อืม อ่า ใช่
<laughs> ยังดูวัยรุ่นทุกคนเลยเนาะ
ใช่ใช่เป็นเป็นคนรุ่นใหม่
เออนะคะ คนรุ่นใหม่แต่ว่ามีความรู้ที่แบบ
ครับ
เต็มเปี่ยมในเรื่องของศาสตร์เก่าและใหม่ผสมผสานกัน
อืม
ครับผมครับผมครับ
ใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ครับ
นะคะแต่ว่าวันนี้เราได้เชิญในส่วนของเฉพาะที่เป็นผู้ที่จ่ายยาหรือว่าเชี่ยวชาญในเรื่องของสมุนไพรของจีนด้วย
อืม ฮะ ฮะ อืม ครับ
ครับผม
อืม
นะคะ
ฮะ
อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของทางคลินิก
ใช่ครับผม
ที่จะมีเฉพาะ ฝ่ายหรือว่าห้องเลยใช่ไหมคะ
อ๋อครับผมก็อ่าในคลินิก อ่าแพทย์จีนเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของอ่าฝ่ายที่เกี่ยวกับการรักษาพยาบาล
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็เป็นฝ่ายบริการ
อืม
นะครับในส่วนของฝ่ายบริการเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับอ่าส่วนที่เป็นต้อนรับเวชระเบียนนะครับ
อืม
พี อาร์ แล้วก็อีกฝั่งอีกอ่าอีกส่วนหนึ่งก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือเป็นอ่าห้องจ่ายยา
อืม
แล้วก็มีห้องต้มยา
อ๋อ โก้ที่โก้ไปมานี่คือได้ได้ไปดูครบทุกห้องไหม
นะครับ
ยังไม่ได้ไปห้องต้มยาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสี่โมงกว่าๆแล้ว
ใช่อ๋อ
ครับผม
อ๋อฮะ
ห้องต้มยาเขาก็จะปิด
ครับผม
อ๋อแต่ว่าไปดูในที่เราได้นำเสนอใช่ไหมคะ
อืมไปไม่ทัน ห้องที่ได้เก็บยาเหล่าเนี้ยสมุนไพรตำรับต่างๆ
อืม
อืม
นะคะส่วนใหญ่ที่เรามาในในตลอดทั้งทุกวันอังคารเนี่ยเราก็จะเจอแต่ตอนนั้นมีอะไรนะเอ่อทุยนาอ่ามีฝังเข็มมีรมควันลมยามีครอบ
ฮะ ครับ ทุยนา อ่า อืม ใช่
อืม
อืม
แก้วใช่ไหมคะมีหลายๆศาสตร์ด้วยกัน
ครับผม
ครับ
นะคะแล้วก็เห็นคุณหมอแต่หลายๆท่านเนี่ยก็จะพูดถึงสมุนไพรตลอดว่าต้องใช้ควบคู่กันทุกครั้ง
อืม อืม อืม
ครับผม
หลายๆคนที่รักษาเอ่อมาบำบัดแล้วเนี่ยก็คือต้องใช้สมุนไพรจีนทุกครั้งด้วยวันนี้ล่ะเราจะได้มาเจอสมุนไพรที่อยู่ที่คลินิกหัวเฉียวไทยจีนกัน
อืม อืม
ใช่นะครับ
ว่าจริงๆแล้วมีอะไรบ้าง
อืม อืม
ครับผม
นะคะอันนี้คือจีนล้วน
นะฮะ
อันนี้จีนล้วนๆมี
ๆไม่มีไทย
ครับเอ่อมีบางตัวที่แพทย์แผนไทยก็ใช้
อื
นะครับ
มค่ะ
อืม
เดี๋ยวผมจะอธิบายในรายละเอียดนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ได้เลยค่ะ
อ่ะ เอาเป็นว่าเป็นภาพรวมก่อนสมุนไพรจีนมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ค่ะ อืม
อ่าสมุนไพรจีนเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือมาจากประเทศจีน
ค่ะ
อืม
นะครับอ่าตัวที่จะเอามาทำเป็นยาเนี่ยคนจีนเขาบอกว่าอาหารและยา คือสิ่งเดียวกัน
ค่ะ
อืม
นะครับก็คือว่าอย่างที่เราเห็นในพวกอ่าหนังภาพยนตร์อะไรพวกเนี้ย
ใช
ครับ
่
นะครับก็จะมีเอามาทำกับยานะครับเอามาผสมเป็นเครื่องปรุงรส
ใช่
เอามาบำรุงร่างกายหรือเอา
อืม
อืม
มาทำเป็นยา
อืม
พวกอะไรนะที่เราไปร้านอาหารอะ
นะครับ
อืม
ตามร้านอาหาร
อืม
จีนหรือว่าเหลาๆอะไรพวกเนี้ยนะก็จะมีอะไรนะคะที่เรากินกันตอนเนี้ย
ครับผม
เกากี้
ต้มเอออะไรเงี้ยแล้วก็
จะเห็นเยอะ
อืม
สมุนใส่เข้าไป
อืม
อืมครับผม
นะคะเป็นตัวบำรุง
ครับ
ครับ
ร่างกาย
อืม
ผมครับ
ฮะ
อืมค่ะมันก็เลยมันก็เลยเป็นสิ่งที่มันอยู่ด้วยกัน
แล้ว อืม
อืม
อาหารกับยามันก็สิ่งเดียวกัน
ครับผม
ค่ะ
ครับเขามีแบ่งแยกประเภทไหมครับเพราะว่าสมุนไพรผมเชื่อว่ามีแบบเป็นร้อยเป็นพันชนิดเลยอ่ะ
อืม
อืม
มีแบ่งเป็นประเภทหลักๆไหมฮะ
ครับผมอ่าวิธีแบ่งสมุนไพรจีนเนี่ยมีหลายอย่างนะครับมีถ้าแบ่งตามอ่า
ครับ
อ่าคนจีนเขาเรียกว่าจีนกลางเรียกว่าซื่อชี่ก็คืออ่าซื่อที่แปลว่าสี่
อืม
นะครับก็คือชี่ทั้งสี่ก็คืออ่าถ้าแปลเป็นไทยก็คืออ่าหนาว ลดเย็นนะครับแล้วก็เย็นปานกลาง
ค่ะ อืม
แล้วก็ร้อนแล้วก็อุ่น
อืม
อืม
นะครับ
หนาว
มีมีหนาวเลย
จะแบ่งเป็นกลุ่มๆ มีหนาวเลยเย็น
รสเย็น
เย็น
เย็นปานกลาง
เย็นปานกลาง
ครับผม
อุ่น
แล้วก็ร้อน
อ๋อสี่มีสี่อย่างนะครับ
อืม
อ่า
มีหนาวแล้วก็เย็น
ค่ะ
ร้อนแล้วก็อุ่น
ร้อนอุ่นหนาวเย็นร้อนอุ่น
ครับผม
อืม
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 ค่ะ
ฮะ
ครับผม
ก็คือแยกตามฤทธิ์ของแต่ละ สมุนไพรใช่ไหมเพราะเขา
ใช่ครับผม
จะมีสมุนไพรประเภทไหนไหมที่ว่าในตัวเดียวกันมีฤทธิ์สองหรือสามอย่างเออ
อืม สี่อย่างหรือสอง
มีครับผมมีครับ
อืม
<laughs> หมายหมายถึงว่า
ผมคือเขาแบ่งครับผมเขาแบ่งหลายๆอย่างมากก็คือว่า
อืมอืม
อ่าแบ่งอาจจะแบ่งตามรสก็ได้มีรสเผ็ด
ค่ะ
อืม
รสขม
อืม
รสหวาน
อืม อืม
รสอ่ารสเค็ม
ค่ะ
รสเค็มรสแล้วก็รสอ่าเปรี้ยว
อืม
อืม
นะครับเขาเรียกว่าอู่เว่ยก็คือรสชาติทั้งสี่ไอ้ยรสชาติทั้งห้า
อืม
อ
รสชาติทั้งห้าเลย
นะครับ คืรับผม
ม
มีด้วยเหรอคะที่ตัวเดียวที่จะมีห้ารสชาติทั้งห้าได้
มีครับมีครับผม
จริงเหรอคะ
มีครับผม
มันมันจะอยู่รวมกันได้ยังไงเนาะเออนะคะ
เออ
ครับผม
แต่ว่าวันนี้เราก็มี
ครับ
มาแนะมาให้ดูด้วยใช่ไหมคะเออนะ
ครับผมมีไปให้ดูครับผม
อืม
คะ
ฮะ
ชนิดของสมุนไพร
อืม
ที่เมื่อกี้บอกไปแล้วเนี่ยนะคะเอ่อสมุนไพรไหนที่ฮิตที่สุดในการที่จะเอามาใช้ในการบำรุงหรือใช้ในการบำบัด
อ่าสมุนไพรส่วนมากที่ใช้ในการอ่าบำรุงนะครับ
ค่ะ
อ่าหรือใช้ในการที่อ่าอาจจะใช้ในทางอาหารเสริม
อือหือ
หรือเป็นอ่ายารักษาโรคเนี่ยที่คนไทยรู้จักกันนี่ส่วนมากก็จะมีที่วันนี้นำมานะครับทาง
ค่ะ
ครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นอ่าเขากวางอ่อน
เออเนี่ย เนี่ยเออเนี่ยกำลัง
อืม
นะครับ
ดูอยู่ว่าเฮ้ยมันมันมัน
เขากวางอ่อน
อ๋อเหรอ
เป็นพืชหรือเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์
เออเออเออ
เขากวางอ่อน
อันนี้คือเขากวางที่เป็นกวางที่ตัวเป็นกวางอะนะคะ
ครับผม
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ส่วนเขา
กวางนี่ก็ต้องเป็นกวางจีนด้วยป่ะฮะ
อ่าอ่าผมจะอธิบายนิดนึงเขากวางอ่อนที่จะเอามาทำยาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะครับจะม
เป็นพันธุ์อะไรยังไง
ี ต้องต้องเรียนว่าทั่วโลกตอนนี้มีกวางอยู่ สี่สิบ ชนิด
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
ที่ในประเทศจีนเนี่ยจะมีประมาณ สิบเก้า ชนิด
ครับ
นะครับ
ดูสิ
อืม
แต่ที่เอามาทำยาจริงๆเนี่ยที่นิยมจริงๆจะมี สอง ชนิดเท่านั้น้
โอ ยก็ยิ่งน้อยลงไปอีก
นะครับ ครับผมก็
ฮะ
อืม
คือว่ามีตัวตัว spot deer
ครับ
spot deer
Spot deer ต้องเป็นกวางที่ชอบเล่นกีฬานะคะ
เออ
<laughs> เป็นจุด
เออ
อ๋อ spot จุดอ๋อ
เออ
spot ที่แปล
อ๋อ
อ๋อ
ว่าจุด
อ๋
นึกว่าอ๋อ
ที่ปะที่เขามีกำเนิดมาจากญี่ปุ่นเขาเรียก
อ อ่า
อ๋อ
Japanese deer
ฮะ
หรือเขาเรียก
ค่ะ
อืม
ว่ากวางซีกา
อืม
อืม
นะครับตัวนี้เอามาทำยาได้
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วมีอีกตัวคือ red deer
เรเดีย
กวางแดง
เรดเดียอ๋อ
นี่ไงที่วันคริสต์มาสไง
นั่นเรนเดียร์
ตัวแดงอ๋ออ๋อเนี่ย
เออแม่
ครับผม
อ๋อแหม
เออ
แม่
ครับผมตัวก็จะมีสองชนิดนี้
ค่ะอันนั้น แล้วแล้วนะเรดเดียนี่จะเป็นยังไงคะมาจากไหน
อืม
red deer จะมาแถบอ่าประมาณอยู่อ่ายุโรป
ยุโรป
ยุโรปนะครับอยู่ยุโรป
อ๋อ เห็นบอกว่ามีมีมีผ้าพัน
ก่อนนะ ผมผมผม
มี
กวางไหมคะ
แอบเห็น
ภาพ
มีผ้าพันกวางไหมคะเออ
ผมก็ตาซุกซนหันไปมองเห็นกวาง
อ๋อนะครับอ่า
เห็นเห็นเหมือนมี
พอดี
อันนี้มี iPad
กวางอยู่ตรงนี้
เออเออเออ
เดี๋ยวขยายนิด
อ้าวแล้วอย่างนี้มันมาจากญี่ปุ่นกับทางยุโรปแล้วมันจะเกี่ยวอะไรมันจีนได้ยังไงอะคะคือคนจีนมาค้นพบอย่างนี้เหรอคะ
อ่า ฮะจะมองเห็นไหมอ่ะ
อ๋อคือคนจีนเนี่ยนะครับอ่าอยากจะบอกว่าเรียนว่าอ่ากวางที่บอก
ฮะ
spot deer
ครับอันอันนี้
ค่ะ
ต้นกำเนิด
คือ spot deer เหรอ
อ่าไม่ใช่อันนี้คืออ่า red deer
red
เรเดีย
red deer
นะคะ
จะเห็นว่าตัวมันจะเป็นสีแดง
อ
อื
นะ
ืม
ม
ครับแต่ถ้า spot deer ที่เห็นจะเป็นจุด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 
อ๋อคือตามชื่อเลย
อ๋อโอ
ใช่ครับผมเป็นจุดจุด
เออ
เค
จุดนะครับ
แล้วแล้วยังไงคะคือคนจีนมาค้นพบว่าเขากวางของ
อืม
อืม
พันสองพันเนี้ยมีประโยชน์แต่ถ้าแต่คนอื่นเขาไม่ได้มาค้นพบ
อืม
อืมอ่าก็ไม่เชิงครับผม
เหมือนคนจีนเหรอคะหรือว่ายังไง ค่ะ
ก็ทางญี่ปุ่นก็มีอ่านำเขากวางอ่อนมารับประทานเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ว่าที่นำมาแพร่หลายจริงๆเนี่ยก็จะเป็นประเทศจีน
เราเคยเห็นมีเครื่องสำอางอยู่บางบางยี่ห้อ
อ่า ฮะ
อืมครับผม
ที่เอาเขากวางอ่อน
อืม
มาใช้
อืม
ครับผม
ในทำเครื่องสำอางด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับผม
ฮะ
อืม
ครับผมเพราะว่าในตัวเขากวางอ่อนมันจะมีอ่าพวกสารที่ทำให้อ่าเกี่ยวกับผัดเซลล์ผิว
ใช่มาทำสบู่อะ
อ๋อ
นะครับ
ในสบู่จะผสมว่าผสมเขากวางอ่อน
อ๋ออ๋อ
อืม
อย่างนี้ไงเ
แล้วก็มี
อ๋อ
ออ
ฮอร์โมนด้วยนะครับ
ครับ
อืม
มีฮอร์โมนด้วย
อืม
ค่ะ
ถือว่าเป็นฤทธิ์อะไรครับเขากวางเนี่ยฮะ
อ่าฤทธิ์อุ่นค่อนข้างร้อน
อุ่นค่อนข้างร้อน
ค่ะ
นะครับ
อืมอ่ะ
อืม
อืม
นะฮะ
นะคะ
อ่ะอันนี้
อันนี้เขากวางอ่อนได้เห็นหน้าของจริงแล้วได้สัมผัสแล้ว
ถ้าจะหายากเนาะ มี
อ่า
มีขาดตลาดไหมฮะ
ตัวอ่าไม่ตอนนี้เขามีเลี้ยงเป็นฟาร์มนะครับ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อมีเลี้ยงเป็นฟาร์ม
อ่า
มีเลี้ยงเป็น
โอเคแสดง
อ่า
ฟาร์ม
ว่าไม่ใช่ผัดไม่ใช่สัตว์พันธุ์
เป็นอุตสาหกรรม
ครับ
อนุรักษ์
ละเออ
ผม
นะเออ
เออเออ
ครับผม
เออเออเราก็นึกว่าเอ๊ะเป็นสัตว์อนุรักษ์หรือเปล่าเดี๋ยวไปเอาของเขากวางเข้ามาอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้เพาะเลี้ยง
อ่าอ่า ฮะ
ครับผมพ่อเลี้ยง
นะคะแสดงว่าสองพันนี้จะต้องเยอะล่ะ
เออ
ใช่ครับผมใช่ครับเอามาทำ
ในในประเทศหรือว่าในโลกเนี่ย
ครับผม
อืม
เขากวางมันจะเหมือนกับ คืองาช้างไหมอะคือที่มันมีแล้วมันก็จะไม่มีอีกเลยหรือเปล่า
เออ
หรือมันจะงอกใหม่ไหม
อ๋อไม่เขาเขางอกขึ้นมาใหม่
อ๋
นะครับ
อ๋อ
อ
ที่ทำไมเรียกเขากวางอ่อนนะครับอ่า
อ่า
ค่ะ
ผมจะเรียนให้ทราบว่าเขากวางอ่อนก็คือเขาที่มีอายุประมาณ
ครับ
สามถึงหก ปี
อืม
อ๋อ
ของเขานะครับก็เขาก็จะเลื่อยเลื่อยมาแล้วก็เป็นสไลด์เป็นแผ่นเนี่ยครับ
ค่ะ สไลด์เป็นแผ่นนี้
อืม
เป็นยาง
บางๆอย่างเงี้ยเราก็เลยได้สัมผัสของจริงแล้วหลังจากที่ยิน
นะครับ นะครับ
อ่า
ชื่อมานานนึกว่านึกว่าเป็นชื่อเรียกเฉย
มันนิ่มหรือแข็งอะฮะ
อ๋อ
ๆมัน
อ่า
เนี่ยต้องมันมันเป็นแข็งๆอะแต่มันเนี่ย
อยากสังเกตอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจับได้นะครับ
นะ
โอ้ลองจับดู
นี่นะฮะตรงกลางจะเห็นไหมฮะ
คือเป็นเขากวางเลยอะ แล้วมาสไลด์แผ่น
อ๋อเอามันจะเป็น
ตรงกวางจะ
แผ่น
รูเนาะ
เป็นรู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 แล้วมี
อืม
อ๋อ
เลือดติดเห็นไหมครับ
อืมเป็นเขากวางจริงๆแล้วก็มาทำเป็น
ใช่ไหมฮะ ข้าง
อ๋อ
แผ่น
ข้ามเป็น
อ่าอ่าอ่า
อืม
นะครับ
ต้องต้องดูอย่างนี้ถึงจะเห็นรูอ่ะเห็นไหมไหมเออมีรู
แต่ว่าคือคือกวางเนี่ยเขาเขาของเขาสามารถที่จะงอกขึ้นมาใหม่ได้
ใช่ครับผม
อืม
และถ้าสมมติที่ถ้าจะถ้าสมมุติว่าอันนี้คือเขากวางอ่อนใช่ไหมครับจะมีอีกตัวหนึ่งอันนี้เขาเรียกเขากวางแล้วคืออะไรลองสังเกตดูนะครับ
ค่ะ อันนั้นอะไรคะ อะไรอะคะ
จะมีแคลเซียมมาเกาะแล้ว
อ๋อนี่ไงนี่ไงแ
อ๋อ
ถ้าปล่อยนาน
คลเซียมจะอยู่ตรงในตรงกลางในบริเวณ
อ๋อ
ๆเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
นี้ใช่ไหมใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋อตรงที่มันเป็นรูอยู่นะฮะมันก็
ใช่ใช่
ใช่ครับผมตรงนี้ก็เอามาทำยาได้แต่ว่าฤทธิ์จะน้อยกว่าตัวเขา
จะมี อ๋อ
เนี่ย
อ๋
กวางอ่อน
อันนี้คืออะไรนะคะ
อ
เขากวางเหมือนกันแต่ว่าอายุเยอะขึ้น
เขากวาง อ๋ออายุเขากวางอ่อเอ่ออายุเยอะเขา
อืม
ใช่ครับผม
กวางอายุเยอะอันนี้เขากวางอ่อนอายุ
อ่าเขาเขากว้าง
ครับผมอ่า
น้อย
อ่า
นะคะ
ครับผม
เอออ๋อ
อืม
แต่ทำไมเขากวางอายุเยอะมันดูสีจะขาวกว่า
โอ้กลิ่น
อ๋อเพราะว่ามีเอ่อตัวแคลเซียมมา
เนาะ
อ๋อแคลเซียมมา
เกาะก็จะแข็งขึ้น
อ๋อ
ทำให้เป็นสีขาวอ่า
ค่ะเอาอย่างนี้แสดงว่าเขากวางอายุเยอะก็จะต้องดีกว่าไหม
อ๋อไม่ไม่ครับอ่าที่ตัวตัวนี้เนี่ยถ้าเอาเอามาใช้ในทางคลินิกแล้วเนี่ย
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
อ่าฤทธิ์จะน้อยกว่าตัวเขากวางอ่อน
ฝากเก็บหน่อยครับ
ดูสิ
นะครับอืม
อืม
ก็แล้วแต่ฤทธิ์ยาสรรพคุณก็เราก็ไปปรุงตาม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ่าตำรับไป
ค่ะ
อืม
นะฮะ
ส่วนใหญ่อันแล้วแล้วเขากวางแก่เนี่ยนะคะใช้ใช้ในการบำบัดหรือว่าใช้ในการรักษาอะไร
ครับผม ครับผมอืม เอ่อถ้าตัวเขากวางอ่อนเนี่ยนะครับสรรพคุณจะเป็นอ่าคนจีนเขาบอกอ่าร่างกายเรามียินกับหยาง
อืม ครับ
ยินคือน้ำหยางคือไฟ
อืม
อืม
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งความร้อน